รีวิวล็อกฝา Sparco ครับ ตัวสีฟ้าของแท้ แพ็กเกจสีแดงนี่ของก๊อปนะครับ ห่วงล็อกของแท้จะแน่นมาก สปริงแข็งมาก ไม่โยกเยกนะครับ อันนี้ของก๊อป ห่วงล็อก ค้าง ไม่ดีดกลับ ต้องดึงลงมาล็อกเองนะครับ